สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่313นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะพระบ้านพระเหมาทั่วๆไปนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0629367821 นะคะ Line ID นะคะ BBIW999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ตามนี้เลยนะพี่นะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พี่พัดตรงตามรูปแน่นอน อาจจะส่งของให้ทุกวันนะคะ พี่จะส่งของให้ทุกวันนะคะจ่ายเงินหน้าบ้านกับพนักงานได้เลยนะคะ พี่สะดวกสบายนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด 36 รายการนะคะ องค์แรกเลยแล้วกันนะพี่นะ รายการแรกนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ พี่เป็นเหรียญกลมนะคะ พี่เป็นเหรียญกลมของหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ข้างเหรียญจะมีรอยจานรอย สวยงามเลยนะคะ พี่นี่เลยนะคะ ใบหน้าใบตาท่านนะคะ สวยงามนะคะ พี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ เหรียญนี้เอาไป 1,000 บาท เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เอาไป 1,000 บาทนะคะ พี่สำหรับเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญสภาพสวย สวยงามเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะพี่นะนี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย เอาไป 1,000 บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญกลมเหรียญนี้นะคะ รายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่เอาไป800 บาท สำหรับองค์นี้นะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นี่สภาพสวยเลย เอาไป800 บาทนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่3นะคะ จะเป็นขุนแผนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นขุนแผนบ้านก่างพายเดี่ยวนะคะ อยู่ในเลี่ยมเงินโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะ ลงรักแดงๆนะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่ลงรักเก็บผิวไว้นะคะ พี่องค์นี้นี่สภาพสวยเลย สภาพสวยเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมเงินเก่าๆนะคะ พี่เลี่ยมเงินแท้นะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่เลี่ยมเงินแท้สวยๆเลยนะคะ พี่สำหรับ ขุนแผนบ้านก่างพายเดี่ยวนะคะ ลงรักแดงๆนะคะ พี่เนื้อดินหนึบหนับแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้ โอ้เลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้นะพี่นะค่อนข้างหายากนะคะ นี่ องค์นี้นี่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะสำหรับขุนแผนนะคะพายเดี่ยว เลี่ยมเงินเก่านะคะ เปิดราคาไว้ 2,500 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ที่ 2,500 บาทนะคะพี่รายการที่3นะคะขุนแผนนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่4นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะอันนี้จะลงทองไว้นะพี่นะองค์นี้ ลงทองเก่าๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะพี่นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณ เจ้าสัวนะคะหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวนะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ที่800บาท ต่อไปนะคะรายการที่5นะคะจะเป็นเหรียญกลมนะคะของหลวงพ่อจาดนะคะวัดบางกระเปา ปี2484นะคะพี่เป็นเหรียญกลมนะคะเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่นี่เลยนะคะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อจาดนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อจาดวัดบางกระเปาเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่รายการที่5นะคะเอาไป800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ พร้อมเขี้ยวเสือเก่านะคะองค์นี้ พร้อมเขี้ยวเสือเก่านะคะนี่เลยนะคะนี่สภาพเขี้ยวเสือฉ่ำๆเลยนะคะองค์นี้นะคะสวยงาม เก่าเก็บเลยนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญสวยงามนะคะนี่เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพระครูพิพัฒน์ พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจนะคะหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะด้านหลังจะเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่เป็นเขี้ยวเสือนะคะ รายการที่6นะคะพี่เอาไป 2,000 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ที่ 2,000 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะด้านหลังจะเป็นเขี้ยวเสือเก่า เอาไป 2,000 บาทนะคะพี่รายการที่6องค์ต่อไปนะคะรายการที่7นะคะเป็นสมเด็จฐานแซมนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จฐานแซม อันนี้จะเนื้อหามวลสารนะคะเนื้อเก่าๆสวยๆคราบกุคราบเก่านะคะ สวยงามนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่เป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะองค์นี้นะคะ เนื้อเก่าถึงยุคนะคะพี่เปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่สมเด็จฐานแซม องค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติม ทักหรือโทรมากันได้เลยนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะสำหรับสมเด็จฐานแซมองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่ รายการที่8นะคะจะเป็นเบี้ยแก้เก่านะคะองค์นี้นะคะไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่นะเป็นเบี้ยแก้เก่าพร้อมตะกรุดแบบนี้เลย เป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังจะมี เห็นชัดเจนนะคะมีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะคะนี่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ จะมีห้อยตะกรุดนะคะนี่มีตะกรุดนะคะกับตะกรุดเก่าๆนะคะ เป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะคะรายการที่8นะคะเปิดราคาไว้ที่800บาท เอาไป800บาทนะพี่นะสำหรับเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะคะต่อไปนะคะรายการที่9นะคะจะเป็นเหรียญกลมนะคะอุปชากวักนะคะเป็นเหรียญกลมเหรียญเก่านะคะพี่ เป็นเหรียญกลมเหรียญเก่าเหรียญห่วงเชื่อมนะคะสภาพใช้งานนะคะปี2478นะคะพี่เป็นเหรียญกลมเหรียญเก่าเนื้อทองแดงเก่าสภาพใช้นะคะเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะ เอาไป 1,000 บาทนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ รายการที่10นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นี่สภาพเนื้อเก่าสวยเลยนะพี่นะเนื้อหามวลสาร ชัดเจนนะคะพี่เนื้อหามวลสารชัดเจนเลยนะคะเป็นพระสมเด็จ สมเด็จสภาพสวยเลยนะคะพี่นี่เนื้อหามวลสารนะคะ เนื้อหามวลสารสวยเลยนะคะพี่รายการที่10นะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่10นะคะ องค์ที่11นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะเป็นเหรียญขอบสตางค์เก่านะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ สภาพใช้งานนะคะพี่เป็นเหรียญขอบสตางค์นะคะเหรียญนี้ นี่เลยนะคะด้านหลังเขียนว่าราบผลภูลทวีนะคะนี่ รายการที่11นะคะ เปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะเหรียญนี้ เอาไป 1,000 บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อคงนะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อม สภาพใช้งานนะคะพี่ รายการที่11นะคะเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่12นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะเป็นเนื้อดินสภาพใช้งานนะพี่นะนี่ พี่ดูสภาพเลี่ยมเก่าๆสวยๆเลยนะคะ เลี่ยมเก่าเก็บเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่สภาพเนื้อดินนี่ โอ้ถึงยุคเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ พ่อปานขี่ครุฑนะคะรายการที่12นะคะเอาไป800บาทนะพี่นะองค์นี้ เปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพ่อปานขี่ครุฑนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่13นะคะจะเป็นเหรียญเสมานะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะปี18 เป็นเหรียญเสมานะคะหลวงปู่ทิมปี18นะคะเป็นเหรียญสภาพ สวยงามนะคะอันองค์นี้นะคะจะอยู่ในเลี่ยมกรอบทองนะคะนี่เลี่ยมกรอบทองเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้นี่สวยงามนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปี18นะคะพี่เหรียญนี้นี่อยู่ในกรอบทองนะคะองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ที่ 1,200 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ที่ 1,200 บาท เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปี18เอาไป 1,200 บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะอยู่ในกรอบเลี่ยมกรอบทองสวยๆพร้อมใช้งานนะพี่นะเอาไป 1,200 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เป็นรูปหล่อนะคะรูปหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้นะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะพี่เป็นหล่อโบราณ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้ หลังเตารีดปี05นะคะสภาพสวยงามนะคะพี่องค์นี้นะคะ อาจจะมีรอยคราบดินนะคะพี่ติดอยู่นะคะองค์นี้นะคะเห็นชัดเจนเลยนะพี่นะ มีรอยคราบดินนะคะติดอยู่เห็นชัดเจนเลยนะคะเป็นหล่อโบราณหลังเตารีดปี05นะคะพี่เป็นหล่อโบราณเก่านะคะองค์นี้ จะมีรอยคราบดินนะคะติดอยู่ ชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้ที่800 บาทนะคะพี่รายการที่14นะคะ รายการที่14นะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้เอาไป800 บาท องค์ต่อไปนะคะรายการที่15นะคะจะเป็นจอบเล็กหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะเป็นจอบหล่อโบราณเก่านะคะองค์นี้ สภาพสวยเลยนะคะพี่สภาพสวยเลยนะคะจอบหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อเงิน เปิดราคาไว้ที่800 บาทนะคะพี่ สนใจติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะเอาไป800 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น รายการที่16นะคะพี่จะเป็นเขี้ยวเสือนะคะ เป็นเขี้ยวเสือเก่านะคะของหลวงพ่อปานนะคะจะมีรอยลงรักปิดทองนะคะองค์นี้ นี่เลยนะพี่นะนี่สภาพนะคะสวยงามนะพี่ สภาพสวยงามเลยนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ ใต้นะคะด้านใต้ฐานนะคะนี่ อาจจะมีรอยคราบลงรักเก่านะคะพี่ปิดทองสวยๆเลยนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะรายการที่10รายการที่16นะคะเปิดราคาไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไป 1,500 บาทนะคะพี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะนี่ มีรอยจานนะคะสวยงามนะพี่นะองค์นี้ มีรอยจานชัดเจนเลยนะคะพี่เอาไป 1,500 บาทนะคะพี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ต่อไปนะคะรายการที่17นะคะจะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะคะลงรักปิดทองนะคะพี่ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานปิดตาไม่ทราบที่นะคะลงรักปิดทองนะคะเปิดราคาไว้ที่ 1,500 บาท สำหรับองค์นี้นะคะเอาไป 1,500 บาทนะคะพี่รายการที่17นะคะพี่เอาไป 1,500 บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่18นะคะจะเป็นเหรียญนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญหัวโตนะคะ เป็นเหรียญหัวโตนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะหลังทิมนะคะนี่เป็นเหรียญปี 2500 นะคะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะเหรียญเนื้อทองแดงสภาพใช้ เปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่เปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะสนใจนะคะพี่ติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเป็นเหรียญต่อโค้ด เป็นเหรียญต่อโค้ดกรรมการนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะนี่เส้นผมนะคะเห็นชัดเจนนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่องค์นี้นะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะปี07นะคะเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดง ต่อโค้ดกรรมการนะคะเปิดราคาไว้ที่800 บาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไป800 บาทนะคะสำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะเป็นเหรียญหน้าทองนะคะลงยาสีนะคะพี่องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลังหนุมานปี21นะคะพี่เป็นเหรียญหน้าทองลงยาสีเก่านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามเป็นเหรียญหน้าทองนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลังหนุมานนะคะปี21นะคะเป็นเหรียญสภาพสวย เหรียญสภาพสวยเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,200 บาทนะคะพี่รายการที่20เอาไป 1,200 บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเลย องค์ต่อไปนะคะรายการที่21นะคะจะเป็นพระผงกระดูกผีนะคะ อันนี้จะมีรอยคราบลงรักนะคะพี่ลงรักลงทองเก่านะคะพี่พระผงกระดูกผี เปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่รายการที่21นะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็น รายการที่22นะคะจะเป็นเหรียญนาคปกนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญนาคปกของหลวงปู่ทิมนะคะนี่มี3เหรียญแบบนี้นะคะ มี3เหรียญแบบนี้เลยนะพี่นะนี่องค์นี้นะคะอยู่ในเลี่ยมออกเลี่ยมสีเขียวๆนะคะสภาพสวยเลยนะคะเหรียญนาคปก หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ด้านหลังจะมีได้สายสิญจน์นะคะมีตะกรุดนะคะพี่เปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาท องค์นี้นะคะเอาไป 1,000 บาทนะคะพี่นาคปกหลวงปู่ทิมอยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่23นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะปี2511นะคะอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไป800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปี2511นะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะสำหรับรายการที่23รายการที่24นะคะจะเป็น จันลอยหลวงปู่โต๊ะนะคะนี่อยู่ในเลี่ยมนะคะองค์นี้อยู่ในเลี่ยมสวยๆเนื้อเนียนๆแก่งๆเลยนะคะพี่องค์นี้ นี่เลยนะคะเป็นสมเด็จจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะคะนี่ จันลอยหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการที่24นะคะ องค์ต่อไปนะคะองค์ที่25นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่าสภาพใช้นะคะ เป็นพระสมเด็จเก่าสภาพใช้นะคะพี่สำหรับองค์นี้นะคะนี่เนื้อหา สวยงามเลยนะพี่นะนี่สมเด็จสภาพใช้นะคะเป็นสมเด็จสภาพใช้งานอยู่ในเลี่ยมนะคะองค์นี้นะคะเนื้อหาแตกรานแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อหาแตกรานแบบนี้เลยนะคะสมเด็จเก่านะคะเปิดราคาไว้ที่800บาท รายการที่25นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่สำหรับองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะรายการที่26นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะหรือเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะคะเป็นเหรียญภัตตาหารนะคะพี่เหรียญ รูปไข่นะคะพี่เป็นเหรียญรูปไข่นะคะเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะภาษีเจริญธนบุรีนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยงามนะพี่นะ เปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่รายการที่26นะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะองค์นี้ เปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่27นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพใช้นะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพใช้นะพี่นะ เหรียญนี้นะคะนี่เป็นเหรียญสวยๆเลยนะคะ พี่เหรียญสวยเดิมเลยนะคะ เปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่สำหรับเหรียญนี้เอาไป 1,000 บาทนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พี่ องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 28 นะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะ อันนี้จะลงรักปิดทองนะคะ พี่สภาพ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นี่ปิดตาปู่จีนท่าราช รายการที่ 28 นะคะ พี่เปิดราคาไว้ที่ 800 บาทนะคะ พี่เอาไป 800 บาท ปิดตาปู่จีนวัดท่าราชนะคะ พี่เอาไป 800 บาทนะคะ พี่สำหรับองค์นี้ เอาไป 800 บาทนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวย เปิดราคาไว้ที่ 800 บาทนะคะ พี่สำหรับองค์นี้เอาไป 800 บาท รายการที่ 29 นะคะ องค์ต่อไปนะคะ รายการที่ 30 นะคะ จะเป็นพระร่วงนะคะ เป็นพระร่วงยืนนะคะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะ พี่ เป็นพระร่วงยืนนะคะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะ สภาพเนื้อชินสวยงามนะพี่นะ เนื้อชินสนิมแดงสวยงามเลยนะคะ นี่ ชัดเจนเลยนะคะ เป็นพระร่วงยืนนะคะ เปิดราคาไว้นะคะ 800 บาทนะพี่นะ เปิดราคาไว้ที่ 800 บาทนะคะ พี่พระร่วงยืนนะคะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะ เอาไป 800 บาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดพับนะคะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดพับพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ นี่เนื้อหามวลสารชัดเจน เป็นพระสมเด็จเก่ามีรอยคราบกุคราบเก่านะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้ที่ 800 บาทนะคะ พี่สมเด็จวัดพับ สนใจนะคะ พี่ติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ เอาไป 800 บาทนะคะ พี่สมเด็จวัดพับนะคะ องค์ต่อไปนะคะ รายการที่ 32 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแม่ทัพนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะคะ หรือหลวงพ่อแดงนะคะ ครบรอบ 90 พันครบรอบ 90 ปีนะคะ ด้านหลังกองบัญชาการกองทัพภาคที่1นะคะพี่เป็นเหรียญ รุ่นแม่ทัพนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ที่800บาท รายการที่32นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่33นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญสภาพเก่านะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่ด้านหลังนะคะจะมีรอยยันนะคะพ.ศ. 2467นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่รายการที่33นะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญสภาพสวยเลยเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์ต่อไปนะคะรายการที่34นะคะจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะเหรียญนี้นะคะนี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะที่ระลึกในได้ ที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะคะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อม สภาพสวยเลยนะคะพี่เหรียญพระพุทธชินราชนะคะจังหวัดพิษณุโลก เปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่นะเอาไป800บาทนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะเหรียญนี้นะคะรายการที่34นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะ รายการที่35นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะเป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะพี่ เป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะปี17นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะเหรียญสภาพสวยงามนะพี่นะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่รายการที่35นะคะ เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่35องค์สุดท้ายนะคะรายการที่36นะคะจะเป็นพระผงนะคะ ขุดสะเล็กนะคะของหลวงปู่เผือกนะคะจะมี รอยลงรักแดงนะคะรอยลงรักแดงนะคะพี่นี่เลย รอยลงรักแดงลงทองเก่าๆนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าเก็บผิวไว้นะคะ พระผงหลวงปู่เผือกนะคะพี่เปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่องค์นี้ เอาไป800บาทนะคะพี่พระผงหลวงปู่เผือกนะคะนี่สภาพนะคะ ตามรูปเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะสวยงามเลยนะคะนี่พระผงหลวงปู่เผือก เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่36นะคะเอาไป800บาทนะคะสนใจนะคะพี่ติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรนะคะ 09062936782 1นะคะพี่ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะขอบคุณพี่ทั้งเก่าและใหม่นะคะที่เข้ามาชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ